สวัสดีครับ พบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube ทุกคนครับ ปราสาทตาควายทหารแถลงล่าสุดนะครับ คือตอนนี้เราคุมคนละฝั่งนะครับ ฝั่งฝั่งทางกัมพูชาเขาคุม ฝั่งเราเราคุม เราคุมได้มากกว่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นกัมพูชาเขาคุมไว้ด้านของเขา แล้วก็ฝังทุ่นระเบิดชนิดใหม่ไว้ด้วยนะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าทหารของเราโดนระเบิดมาแล้ว มีทางเดียวคือใช้โดรนนะครับ โดรนทิ้งระเบิดหรือโดรนพิฆาต แต่ก็กลัวตัวปราสาทจะเสียหาย ผมก็จะมาพาพี่น้องนะครับ เข้าไปใน Google Map ไปพิมพ์คำว่าปราสาทตาควาย ตอนนี้มันมีภาษาเขมรอยู่นะครับ เราจะเอาภาษาเขมรออก ผมจะพาไปไปครับ ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนไปที่ Google Map นะครับ แล้วก็จิ้มลงไป แล้วก็พิมพ์คำว่าปราสาทตาควาย ตอนนี้มันมีภาษาเขมรอยู่ เราจะเอาภาษาเขมรออกจากปราสาทตาควาย มันเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เขมรไม่มีสิทธิ์นะครับ ขึ้นมาแล้วเราก็เลื่อนมาที่แนะนำให้แก้ไข จิ้มลงไป นี่นะครับ มันมีภาษาเขมรอยู่ด้านหลัง เราลบออกเลยนะครับ ลบไปเลย แล้วก็กดส่งตกลง แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ปราสาทตาควายเป็นของเราร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีภาษาเขมรนะครับ